สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูรถเก๋งซีดานดีไซน์สปอร์ต เอ็ม จี ห้า รุ่น หนึ่งจุดห้า D plus คันนี้บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ดีไซน์ภายนอกสปอร์ต เท่สะดุดตา มาพร้อมกระจังหน้า Sunburst พร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว เหมาะทั้งขับในเมืองและเดินทางไกลค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ขับขี่นุ่มประหยัดน้ำมัน ดูแลง่ายไม่จุกจิก สไตล์ภายในกว้างขวาง เบาะนั่งสบาย มาพร้อมจอสัมผัส ระบบบลูทูธ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบ ใช้งานง่าย ไม่ตกยุคค่ะ ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม มีทั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัว เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า D plus คันนี้พร้อมเป็นเจ้าของของคุณแล้ววันนี้ รถดีมีคุณภาพ ราคาประหยัด ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า ค่ะ สนใจติดต่อสอบถาม หรือนัดดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 เก้า หนิงค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ